สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชม กบค่ะ กบของคุณป้าคุณลุงนะคะ เรามาชมกบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กบนะคะ กบตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ กบเลี้ยงนะคะ กบเลี้ยงในบ่อค่ะ กบเลี้ยงในกระชังนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ณ เทศบาลนครสกลนครนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ่ออีกหนึ่งบ่อนะคะ หรือกระชังอีกหนึ่งกระชังค่ะ เห็นไหมคะ กบนะคะ กบตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เลี้ยงอยู่ริมบ่อน้ำเลยนะคะ มีหลายกระชังนะคะ เลี้ยงไว้เต็มเลยค่ะ ณ เทศบาลนครสกลนครนะคะ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมใกล้ๆกันเลยค่ะ กบนะคะ บรรยากาศบ่อเลี้ยงกบก็จะประมาณนี้นะคะ กบเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กบนะคะ กบตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ การเลี้ยงกบนะคะ น้ำขนาดนี้พอดีค่ะ เลี้ยงกบได้สบายเลยนะคะ